Porjai family ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Porjai family
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำจาจาโฮมนะคะ เป็นซาริโอนะ ก็คือให้ต่อเป็นบ้านแต่ละตัวเนี่ยเช่นมาเมโลดี้นะคะจะต่อเป็นบ้านแบบนี้ ส่วนคิตตี้ก็จะต่อเป็นบ้านอีกแบบนึง ส่วนทวินสตาร์นะคะก็ จะต่อเป็นปราสาทนั่นเองเนาะ
แต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะคะลายนะคะของแต่ละตัวของซาริโอที่เป็นตัวหลักนะคะซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะที่
เซเว่น
เซเว่นนะคะมาม่าจะให้เด็กๆนะคะมาต่อกันนะคะไปเจอมานะคะแต่ว่ามันไม่มีทุกเซเว่นนะคะต้องไปหาดูกันนะคะเพราะว่าบางเซเว่นก็ไม่มีนะคะนี่มาแกะกันเลยดีกว่านะคะ ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง
แค่เอง
โอ้ยพ่อเบิร์น
อยาก
โอเคเผ็ด
แกะเขามา
นี่เนี่ยมีขนมด้วย
มีขนมด้วย
ใช่ มันจะมีขนมด้วยค่ะ แล้วมันก็จะมีบ้านให้เรานั่งประกอบ
แต่เมื่อก่อนเราซื้อกล่องละกี่บาท5 บาท10 บาท
5 บาทค่ะ5 บาท
โอ
แต่อันนี้ก็ถ้าเป็นลายซาริโอแบบนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ20
้
บาทเนาะ
พอนี่แกะออกมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้
นี่
แบบไหนคะ
ก็จะเป็นแผ่นนี้เนาะ
นี่
อ๋อ ที่พอใจเห็นเป็นแบบคิดว่ามันเป็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะแต่ว่า
มาดูของหนูสิ
ไม่ใช่ค่ะ
มันเล็ก
หนูก็ต้องแกะออกมาก่อนค่ะ แล้วก็ต้องมาคอยประกอบเข้าทีละจุดทีละจุดค่ะ
อยากแกะ
อ๋อเดี๋ยวจี้ต่อเดี๋ยวมาม่ากับน้องช่วยกันนะคะเอาลายไหนก่อนดีพอพื้นเอาคิตตี้ก่อนใช่ไหม
เอาคิตตี้ก่อน
คิตตี้ต่อของดิดี้เลยเพราะว่าน้องอะต่อไม่เป็นอ่ะมันจะช่วยต้องแกะดีๆนะคะมันก็มีตามรอยปะให้แกะแบบนี้นะคะนี่
สอง
ใจหนูจะแกะได้ไหมเนี่ยคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อันนี้นะฮะ
ขนม
พอเพลินก็พอเพลินทำไม่เป็น พอเพลินก็กินอย่างเดียวแล้วค่ะ
อร่อยไหมคะ
อันไหนขนมข้างในเป็นอะไรคะ
ยากนะ เพราะฉะนั้นไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มันเหมือนแครอท
อ้าว
เหมือนคอนทับเลย
ไม่ให้ดูหน่อยเหรอคะอ๋อนี่นี่นี่อ๋อ
หอมเหมือนกลิ่นคอนทับเลย
ไหนไหนไหนคะ มันเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนตูมตามอะค่ะขนมตูมตามอะ
ใช่
ก็รู้แล้วต้องดูแบบตรงไหน
ไม่รู้ว่า
หลักสูตรพอใจเริ่มปฏิบัติค่ะ
ต่อเป็นหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นค่ะ
นะ
ไม่รู้เหมือนกันลองก่อนเนาะพอใจไม่เคยต่ออะไรแบบนี้เลยนะ ถ้าส่วนมากจะต่อก็คือต้อง ให้หม่ามาช่วย
นี่สบายที่สุดน่าจะเป็นพอเพลินนะกินอย่างเดียว
มันเป็นอันเล็กๆแกะยากมากเลยอ่ะเราก็แกะชิ้นส่วนออกมาหมดแล้วนะคะทุกอันนะคะเพราะว่าระยะเวลาในการ
โอ้ ย
แกะชิ้นส่วนนั้นค่อนข้างนานนะคะก็แกะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันเลยนะคะทำไมอ่ะ
โอ้ยมามา
อันนั้นหนูต่อไปแล้วกันอันเนี้ย
มามา
เริ่มต่อแล้วนะคะเดี๋ยวมาก็จะเริ่มต่อเหมือนกันพอเพื่อนมาขออันนี้หน่อยค่ะอันใหญ่
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำบ้าน ของแต่ละตัวเสร็จแล้วนะคะ
ยากมากเลยนะคะ กว่าจะทำเสร็จนะคะ บอกเลยงานนี้เด็กๆทำไม่ได้นะคะ มาม่าป๊าป๊าต้องช่วยกันทำนะคะ เด็กๆได้แค่ติดตัวประกอบด้านนอกนะคะ เพราะว่าต่อบ้านมันยากมากจริงๆนะคะ แล้วก็ขนาดเขาให้ตัวช่วยมานะ ที่ว่าตัวจิ้มอ่ะ มันก็ยังยากนะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีความสามารถเยอะๆนะคะ เอาไปซื้อมาต่อได้เลยนะคะ ฝึกความสามารถฝึกสมาธิไปในตัวเลยนะคะป้าเพลินเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ
สวย
สวยค่ะ นะคะสำหรับ
ผมชอบลายนี้
อ๋อป้าเพลินชอบลายนี้ใช่ไหมคะ
นี่คือพอใจเนี่ยชอบส่วนประกอบของบ้านคิตตี้นะคะ
นี่
เพราะว่ามันเหมือนว่ามีช่องนี้เนาะแต่คือ
ผมชอบสั่งทั้งหมดเลย
พอใจอะอยากให้มันเนี่ยเป็นลาย Little Twin Star หรือว่า My Melody มากกว่า
โอเคค่ะนั้นสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ผมชอบอันนี้ด้วยชอบ
ป้าเพลินก็ชอบอันนี้นะคะ
มันด้วย
อย่าลืม
ก็ไลค์กดแชร์กดกดกดกระดิ่งกิ้งกิ้งบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย